ได้เลยครับ ปี 2026 เป็นปีที่โลกแห่งยานยนต์ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายของรถแคมเปอร์ หรือรถบ้านที่สามารถเดินทางไปได้ทุกที่อย่างอิสระ และหนึ่งในรุ่นที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้คือ Toyota Camper 6x6 รถบ้านสุดแกร่งที่ผสมผสานเทคโนโลยีแห่งอนาคตเข้ากับความอเนกประสงค์ของรถออฟโรดระดับตำนานอย่างลงตัวที่สุด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงเทคโนโลยีภายใน Toyota Camper 6x6 ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่รักการเดินทาง การผจญภัยและความสะดวกสบายเหนือระดับในทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Camper 6x6 นั้นดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Toyota ที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายเฉียบคมและดูแข็งแรง ไฟหน้า LED Matrix แบบเต็มระบบที่สามารถปรับตามองศาการเลี้ยวได้อย่างชาญฉลาด เสริมด้วยกันชนหน้าแบบออฟโรดและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ทำให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมจะลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทราย จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อน 6 ล้อแบบ 6x6 ซึ่งให้แรงยึดเกาะที่เหนือชั้น สามารถปีนป่ายพื้นที่ชันได้อย่างมั่นคง โดยใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่สามารถปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับพื้นผิวแบบเรียลไทม์ และยังมีระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลทั้ง 3 ชุด ทำให้ Toyota Camper 6x6 กลายเป็นรถที่สามารถลุยได้ในทุกสภาพภูมิประเทศอย่างแท้จริง ขุมพลังของ Toyota Camper 6x6 นั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลเทอร์โบขนาด 3.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 450 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 800 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวที่ติดตั้งไว้ในเพลาหลัง ส่งผลให้รถคันนี้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลังในเวลาเดียวกัน การเร่งแซงบนถนนหรือการไต่เนินสูงทำได้อย่างง่ายดาย เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดรุ่นใหม่ของ Toyota ถูกปรับให้เข้ากับระบบขับเคลื่อน 6 ล้อ โดยเฉพาะช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและคงประสิทธิภาพสูงสุดในทุกจังหวะการขับ ส่วนระบบการสะเทือนเป็นแบบ Adaptive Air Suspension Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติตามสภาพถนน หากต้องการลุยเส้นทางขรุขระรถจะยกตัวสูงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการกระแทกใต้ท้อง แต่เมื่อขับบนถนนเรียบรถจะลดระดับลงเพื่อเพิ่มความนิ่งและลดแรงเสียดทาน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camper 6x6 คืออีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจได้อย่างมหาศาล เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและความกว้างขวางเกินคาด เบาะนั่งแบบกัปตันซีทหุ้มหนังแท้ระดับพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้ทุกรูปแบบพร้อมระบบนวดและทำความร้อนความเย็นในตัว พื้นที่ห้องโดยสารได้รับการออกแบบในสไตล์มินิมอลแต่หรูหรา เน้นโทนสีอบอุ่นและแสงไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสี จุดเด่นที่สุดคือส่วนของ Camper Zone หรือโซนพักอาศัยที่ต่ออยู่ด้านหลังตัวรถ โดยโตโยต้าได้ออกแบบให้พื้นที่นี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ภายในมีเตียงนอนสำหรับ 2-3 คนโต๊ะทำงานแบบพับเก็บได้ห้องครัวขนาดกระทัดรัดที่มีเตาไฟฟ้า เครื่องไมโครเวฟตู้เย็นขนาดเล็กและซิงค์ล้างจานแบบพับเก็บได้ระบบไฟฟ้าภายในใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ที่สามารถชาร์จได้จากเครื่องยนต์หรือแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำขนาดเล็กพร้อมฝักบัวและเครื่องทำน้ำอุ่น ทำให้ Toyota Camper 6x6 เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่ครบครันในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวระยะยาวหรือแคมป์ในป่าลึก คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะดวกสบาย เทคโนโลยีในห้องโดยสารยังล้ำสมัยตามแบบฉบับโตโยต้ายุคใหม่หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วกลางคอนโซลทำหน้าที่เป็นทั้งระบบ Infotainment และศูนย์ควบคุมฟังก์ชันทั้งหมดในรถ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงในภาษาไทย มีระบบเชื่อมต่อ 5G และฟีเจอร์ Smart Home ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ภายในแคมเปอร์ผ่านหน้าจอเดียว เช่นเปิดไฟปรับอุณหภูมิหรือแม้แต่สั่งเปิดม่านอัตโนมัติ ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Camper 6x6 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุดซึ่งรวมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนรอบทิศทางและกล้องมุมมอง 360 องศาที่ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นสภาพรอบคันได้อย่างชัดเจนแม้ในพื้นที่แคบ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Toyota Camper 6x6 ได้รับเสียงชื่นชมจากนักเดินทางทั่วโลกคือ ความประหยัดพลังงาน ด้วยระบบไฮบริดและเทคโนโลยีการจัดการพลังงานอัจฉริยะ รถคันนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง พร้อมระบบ Regenerate ที่เบรกที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกหรือลงเขา เสียงเครื่องยนต์ของ Toyota Camper 6x6 ก็ได้รับการปรับจูนมาให้เงียบกว่ารุ่นก่อนๆ แม้จะเป็นดีเซลเทอร์โบก็ตามเสียงภายในห้องโดยสารแทบไม่ได้ยินแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ ทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลหรือการนอนพักในรถอย่างแท้จริง ดีไซน์ด้านหลังของตัวรถมีการเพิ่มช่องเก็บของอเนกประสงค์หลายตำแหน่ง รวมถึงพื้นที่ติดตั้งจักรยานหรืออุปกรณ์แคมป์เพิ่มเติม เช่นเต็นท์ เตาปิ้งย่าง หรือโต๊ะพับนอกจากนี้ยังมีบันไดพับและระเบียงเล็กด้านหลังที่สามารถกางออกเป็นจุดชมวิวได้อย่างปลอดภัย Toyota Camper 6x6 ยังมาพร้อมระบบควบคุมระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะของรถ เช่นระดับพลังงานความดันลมยาง หรือแม้แต่สั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ นอกจากนี้ยังมีระบบติดตาม GPS และฟังก์ชันความปลอดภัยที่แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้คนพูดถึงคือราคาของ Toyota Camper 6x6 ซึ่งแม้จะอยู่ในระดับพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 7.9 ล้านบาทในตลาดเอเชีย ซึ่งรวมอุปกรณ์มาตรฐานครบชุดหากต้องการออปชันเพิ่มเติม เช่นระบบเสียงระดับ high-end หรือระบบกันสะเทือนแบบออฟโรดพิเศษ ราคาสามารถพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ 9.5 ล้านบาท เสียงตอบรับจากผู้ใช้กลุ่มแรกที่ได้ทดลองขับจริงต่างชื่นชมว่า Toyota Camper 6x6 เป็นรถที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งและความสามารถในการลุยเส้นทางที่รถทั่วไปไม่สามารถไปถึงได้ หลายคนบอกว่านี่คือ รถในฝันของนักเดินทางยุคใหม่ เพราะมันตอบโจทย์ทั้งความเป็นอิสระและความสบาย โตโยต้ายังมีแผนจะเปิดรุ่นย่อยอีกหลายแบบในอนาคต เช่นรุ่นขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ EV และรุ่นที่เน้นความหรูหราในสไตล์ Executive Camper ที่ออกแบบมาสำหรับการเดินทางทางธุรกิจหรือพักผ่อนแบบพรีเมียม สุดท้ายนี้ Toyota Camper 6x6 ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของ
ซูซูกิสเปเซียเกียร์ปี
อิสรภาพ ที่แท้จริงบนถนนการได้ใช้ชีวิตนอกกรอบเดินทางไปในที่ที่หัวใจต้องการ
2026 รถมินิแวนขนาดกระทัดรัดที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนรักรถในญี่ปุ่นและทั่วเอเชียอีกครั้ง
พร้อมทุกความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน
นี่คือสิ่งที่โตโยต้าพยายามสร้างขึ้นและเทคโนโลยีที่ทันสมัยก็ว่าที่เคยเห็นมาก่อน
กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สดใสแข็งแรงและในปี 2026 รถรุ่นนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าความฝันของนักเดินทางสามารถกลายเป็นจริง
รุ่นนี้ถือเป็นการ refresh ครั้งใหญ่ของซี